ลายแทะบอกไหมมีแต่งนองงามๆเท่างถอ้หอะให้นาควะนีน huh. ี่ย hey, ีอยอเก็ปอกเปลือกสำเร็จแล้วได้ซำนี่เนาะตอนนี้คือเฮาซิ মই মাম ইউ ৰন্ধা สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ซอ่องอาคายามีเมื่อนี้ก็เข้ามาหาหนอนาะทุกคนหาหนอไหมหนอบงพาเด็กๆนะคะพาเด็กๆมาหาหนอเดี๋ยวซีหไหด็กหน่อยซี่ไหด็กหน่อยหาหนอกันเนาะเพราะว่ามีเด็กหน่อยมานำไล่หลทั้งอิดว่ซสิขี่รถจักรมาแต่ว่าขี่มาบ่ได้เพราะว่าเด็กหน่อยหลยพลวก็เราก็เลยพากันยางมาทุกคนตอนนี้คือไหเด็กหน่อยหาหนอก่อน แล้วเขาพีู่เป็นตะก,ก้องให้เขาเ<ม>พื่อว่ามื่อนานใหญ่มาแล้วเขาให้เขาเจ้าได้เบิงกันเนาะตอนนี้คือเบิงเด็กๆเยอะมากประมาณสิบไปคนเนาะเดี๋ยวสี่ไทยให้ทุกคนได้เบิงกันว่าเขาได้หานอแบบใดเนาะโอเคตอนนี้คือเขาหามาแล้วอื <c oughs> เขาพีู่เป๋นเปนาะ<อ> เพราะว่าด็กหน่อยหลยเกินล้วก็แบบว่าจำเป็นต้อง,งหานะคิดว่าชิมาหาคนเดียวนะแต่วา่าด็กหน่อยมานําแล้วก็พาเขามาเลยเขาจะว่าสิหาให้เองให้คอยเป็นผู้อันตัดน้อไมอันนี้เนะาะให้เดเจ๊สิัน,นด,ดแล้วก็เป็นผู้เปะเมืองแม่ทงนี้ยๆกล้ที่เต็มแล้วแม่หากมาหอได้เนี่ยตรงน,นี้ก็คือรอถ้าเขาจะเอานอาอ้องไมอางเดียวโอ้ยโล ไล่ไลยแทะนี่เด็กๆน็กคือเนี่อู้เก่งจังเลยเด็กน้อยเก่งมากมากเลยเด็กหน่อยแต่ละคนบอธทำมาดาเนาะหลังจากมาหอดเราก็หาลุบๆเลย เก่งสุดยอดเพราะว่าปกติก็หาอยู่หากินแบบนี้นะเขาจะเรื่องนี้คือแบบโบต้องสอนเลยโอ,โอ้โอ้โอ้แหบรรยากาศหลังจากฝนหาก็เศร้าเมื่อกี้เนาะเพราะว่าตอนเศร้านี่ฝนแห้งๆอันนี้คือประมาณสี่โมงสี่โมงเนาะทุกคนหลังจากเขาเลิกีห้งตอนแรกแล้วก็พาเด็กน้อยมายังอ่ะเด็กอ่ะ

สุดยอดเลยมื่อนี้นะหลังจากฝนตกเมื่อกี้ฝนแห้งพอซุ่งนี่คือฤดูฝนเนาะทุกคนแล้วก็นกก็ออกหลายๆแต่ว่ามีคนหาทุกมือทุกเส้าทุเรงเ้วก็เลยบ่ค่อย,ยมีหละเมื่อนี้คือมาเป็นตะก,ก้องให้เขาล้ว,ลวนๆใช่ยังอ่ะ โอ้ได้เยอะมากโอ้ยนีกหน่อยค่ะขนาดยังซื้อก็ยิ่งบทท่านเขาแล้วเขาจนหาน้องนี่เลยเลยเบ่แต่ละคนนี่มาสิไปคนเรอี้วะเจ็ยังมั่น ตอนนี้คือใหจูปุไซไปหาแล้วก็ตอนนี้คือมีม่เท้าโป๊เปือกอยู่ท่าทุกคนเพราะว่าโนลายโพตพ่อดุเจ้าเะเชิ่อจะเชื่อไอ้เชื่อไคน้นนะครับยิงไว้เป็นอะไรอาไม่เช่อมเชลหลมีเชื่ม่เชือะไรตอนนั้นต้องการเชอไม่งงเลย

아너 잠깐 나봐봐 쟤는. 그뭐 말이야. 나 쟤는 말이야. 내가 요리도 안 먹어. 나 해고 할 줄. 나산 아래에 있는 안가. 나 무슨 뭐해 먹어. 나산 아래에 비벼. 그러면 쟤도 비벼. 쟤도 비벼. 내가 너예 만능어. 쟤네 집 비벼. 하나? 엄마는 이제 비벼. 부디티안네. ชาโอเคทุกคนตอนนี้คือเราปอกเปลือกสำเร็จแล้วได้ซ้ำนี่เนาะตอนนี้คือเราิบไปหาอีกกอนให้มันเต็มทงทงในใิยายพอสมควรอันนี้คือทาประมาณหานาทีกับบุหอนเนาะเพราะว่าคนเขามาหลายเติบอืม่งคนแต่ละคน อันนี้คือบ่ได้บังคับยิบ่งหน่อยมาเลยทุกคนเขาทำมามาเองเพราะว่าเมื่อกี้นะสิปไปแต่คนเดียวแต่ว่าเขาเจ้ามาอเองบ่ได้บังคับนะท่านเขาเจ้าอยากมากกว่ให้มาเลยเพราะว่าหาคนลันเล็กคนลัน้อยแล้วก็ติมมอ้ยไปอันนี้คือเขาไปเป็นขบวนการเลยทุกคนหลังจากป๊อกเปอกสําเร็จแล้วเราก็ไป ไปอีกนี่หน่อไม้หน่อไม้ทุกคนมาหาหน่อไม้กันเนาะ่วงนี้คือ่วงอกหน่อไม้มาเดี๋ยวเลยนี่ด็กหน่อยดิกเหนื่อยด้วยว่า อູ່ <teaching. S 1> <laughs> ่เพຊະນໍບນน້ນະເຂົາເຈົ້າບໍ່ມັກເວົ້າພາສາລາວເດີ້ພວກເພິ່ນີ້ແຕ່ຍາຮຽນบัງคັບເຂົາເຈົ້າໃຫ້ເວົ້າສະນັ້ນອອກຮຽນເຂົາເຈົ້າຈະບໍ່ເວົ້າເລີຍເພາະວ່າອາຍກັນນ້ອຍໆ พี่ช่วยบอกฉันไม่ต้องมาฉันจะไปกอนแล้วคุณกินก่อนด้จะไปนะไปไปค่ะไป

้ม่ไม่หยุดคือดิ้หน่อยแต่ละคนเก่งสุดๆเลยเนาะไอยเป็นผ้แล้วเปลือกซื้อให้แล้ว่าเจ้าหามาเนาะตอนนี้คือแลวค่ะจนปอกหมหมดเลย

là, ừ. thôi tích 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 phát tích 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 Yeah. <laughs> <nhỉ>. <laughs> <được trẻ> <laughs>

เอายาบินได้หรือเปล่านะฮะเพียงคนมือถมอแม่หลักลูกพี่ชิมันนี่คือตัวยุงลายแห้งทุกคนเห็นไหมยุงยิมยิมยิมยิบบักลายฮานอ่บ่ใส่เวลาหลาเนาะใส่เวลาประมาณสิบห้านาทีนี่แหละแต่ตอนนี้คือเอาสิกับแล้วยังกับซอกกับเลยเนาะเพราะว่าตัวยุงลายลาย อีตนขาเจ้าอีตนเล็กน้อยนี่คือมาฟอกอีกรอบนะทุกคนเบิ่งแต่ละคนมองแต่ละคนบอกไปนุงกลับไปเฮือนไปนุงเสื้อก็บ่ไปเนาะก็เลยว่าเบิ่งโดนยุงกัดหมดเลยตอนนี้คือเฮาสิกลับกันแล้วนะคนเบิ่งเบิ่งแต่ละคนโดนยุงไล่หมดแล้ว ตอนนี้คือเขาออกจากนรกของยุงแล้วเนาะเมื่อกี้คือยุงไล่เลยทุกคนความหลายแหงวาดิ้กหน่อยบนแบบว่านุ่งแต่แขนสั้นมาเนาะดิ้กหน่อยบอกฟังเจ็กหน่อยเพราะว่าเมื่อกี้บอกให้คันซิมาแท้ๆก่ให้บอกให้ดิ้หน่อยไปนุ่งเสื้อแล้วก็จึงมานะแต่เขาเจ้าบยมกับเพราะว่าอยากมาเนาอยยันยันคอยไปก่อนเถะนะบอมโคก็แดงมาแล้ว ตัวยุ่งคดไหลเลยเบิ่งเขาจะนี้าว่ล้ะนุงคือตัวเพิงเลยเนาะสำหรับมือนี้แต่ก็ได้พอสมควรในการหานกออกบ่ใส่เวลาปานใดประมาณสิบห้าเิบนาทีจื่สูงเนาะเบิ่งแบบนี้แหละทุกคนชีวิตบานนอกเนาะ มีความสุขแบบอีกอีกแบบหนึง่งมันจะบอคือคนอยู่ในเมืองเนาะแบบนี้แหละชีวิตตอนนี้คือเราออกมาทางแลนะ้วเนาะคือเราลอดลอดจากสงครามแล้วเนาะคนดูดูเด็กๆปอกนอวานี้นะ <laughs> บ่งเด็กๆมือนีเนาะ <laughs> อันเยอันยบอลอะไรสิอีอีมันก็มบิ้งเบิ้งแต่ละคนหาเนาะได้ซ้ำนี่เนาะความดีใจค่อยกว่าดีใจเขาก็ดีใจดีใจหมดทุกคนเลยนี่แหละคือความสามัคคีอยู่บอลได้ความสำเร็จอยู่บอลนั่นเนาะทุกคนเขาใส่เวลาบอลไหลแต่ว่าในเฮียนสามัคคีช่วยกันก็เลยว่าหาช่วยกันก็เลยว่าได้หลายเติบ ดูดูดูโอเคตอนนี้คือเขาสกับเพื่อนแล้วทุกคนหลังจากบอกแล้วเขาก็สกับเพือนแล้วบายบายไปาทุกคนอาไปไยเนเออเชเยาเอเอเย้เอ้อเอเอเชอเกบ้านกไอตบก็มา เน่ท mm. ุกคนตอนนี้คือเขามาหอดบ้านแล้วเนาะเหลือแต่เด็กน้อยสองคนเหลือนั่นแม่เขาเจ้ากลับมาแล้วเนี่เขาได้หลายเติมมื้อนี้คือเขาได้กินหน่อแล้วได้แกงกินก็ได้หรือว่าต้มจำเจลนำตูก็ได้นะทุกคนเฮดได้หลายแบบหลายชนิดเลยโอเคคลิปนี้ก็มีแตซํานี่เนาะ มืงอะค่อยพบกันใหม่บ๊ายบายบ๊ายบายเดะบ๊ายบายเดะ